อ้าวสวัสดีครับ นี้พามาชมกับ Revo นะครับ Revo ตัวใหม่นะครับวันนี้มาจัด อะไรบ้างเดี๋ยวมาชมกันนะครับนี่ครับ อันนี้รถมาจากนครนายกนะครับลูกค้าติดตามในช่อง YouTube แล้วก็ติดตามที่เพจมานะครับวันนี้มาจัด Giant XL1 นะครับนี่เรารอกันเลยครับ Giant XL1 นะครับนี่เห็นไหมครับ บอกว่าไม่อยากเหมือนใครนะครับจัดเลย Giant XL1 นะครับแต่ผมจะให้ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะล้นประมาณนี้นะครับ Giant XL1 จะล้นประมาณ เห็นล้อเห็นยางเห็นหน้ายางนิดๆนะครับกำลังสวยนะครับดูครับ เห็นหน้ายางนิดๆนะครับกำลังสวยเลยนะครับ เห็นไหมครับ สวยจริงครับสวยจริงครับคันนี้ครับ อันนี้เดี๋ยวเจ้าของรถไปจัดวางจัดทรงเองนะครับใส่ดงใส่แหนบเองนะครับเจ้าของรถเป็นงานนะครับ นี่ข้างหน้าเป็นไงดู ข้างหน้าก็ใส่เป็นแม็ก ข้างหน้าก็ใส่เป็น แม็กล้อหน้าเป็นล้อเอ็นไกนะครับตัวนี้นะครับเอ็นไกนะครับเดี๋ยวมาดู นี่นะครับ ตัวนี้เป็นล้อแม็กเอ็นไกนะครับตัวนี้นี่ครับ หล่อๆเลยนะครับเอ็นไกครับเข้ากันแน่นอนนะครับดูครับ นะครับเดี๋ยวมา ชม นี่นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมดูอัพลิงให้ลูกค้ากัน นี่นะครับอีกล้อหนึ่งนะครับ นี่นะครับอีกล้อหนึ่งนะครับนี่ใส่เสร็จเรียบร้อยใส่ถ่วงเรียบร้อยนะครับ ใส่ถ่วงเรียบร้อยแล้วลูกค้าว่าไงไอ้หนู ลูกค้าว่าไง เป็นยาง ถอยหลังเข้ามาเลย นี่นะครับ อันนี้ลูกค้ามาจากนครนายกนะครับอยู่แถวองครักษ์นะครับเดี๋ยวมาดูกัน นี่ครับเดี๋ยวไปชมมานี่รอๆแล้วครับรอๆสวัสดีครับพี่
ครับ
นี่มาจากไหนครับ
องครักษ์ครับผม
วันนี้ ถอยรถมาแล้วก็มาเลย
ใช่ครับ
ครับรู้จักล้อตาเก่งได้ไงครับ
ติดตามในเพจครับ
ติดตามในเพจนะครับ ติดตามมานานยังพี่
ก็เป็นปีแล้วครับ
เป็นปีแล้วนะครับโอ้โหนี่ครับลูกค้าติดตามในเพจนะครับอีกคนหนึ่งไปยืนอยู่นู่นนะครับ
มาเลยครับร้านนี้แจ๋วครับ
แจ๋วนะครับถูกครับดีด้วยนะครับนะ
ได้ครับ
<laughs> วันนี้รอกลับบ้านแน่นอนนี่ครับคนจัดทรงรถเองนะครับนี่เดี๋ยวไปทำเองลูกค้าไปจัดเองจัดทรงเองนะครับ
ครับผม ครับ ครับ
ใครผ่านไปแถวองครักษ์พบเจอทักทายกันได้นะครับคนนี้นะครับชื่ออะไรนะพี่
เจอครับเจอ
พี่เจ๋อนะครับพี่เจ๋อนะครับทำอาหารทำวิ่งอะไรนะพี่ไปวิ่งอะไร
ครับผม วิ่งปลาครับ
วิ่งปลานะครับ ปลาหมอครับ
ปลาลง แพคลองสี่ครับปลารวมปีเดียวกัน
อ๋อปลาลงที่แพคลองสี่บ้านเรานี่เองนะครับใกล้ๆนะครับแถวปทุมนะครับอ๋อเฮงๆรวยๆครับพี่ขอบคุณครับนี่
ครับผมครับ
นี่นะครับ รถวิ่งเอาไปวิ่งปลานะครับ วิ่งปลาวิ่งอาหารนะครับ มี ทำเป็นบ่อปลาเองนะครับ ธุรกิจที่บ้านนะครับ หล่อๆเลยนะครับ นี่ครับช่างโก้เหมือนเดิมครับ ทบลูกอีสานนะครับทบ1นะครับโก้โก้โก้ ไม่ใส่ uplink ให้ลูกค้าครับ ใส่ uplink ด้วย ลืมนะครับช่างโก้บอกว่าลืม uplink นะครับ เคยถนัดแต่หลวมๆนะครับ แน่นๆไม่ค่อยจะทำ <laughs> เหมือนกันเลยโอเคครับ เดี๋ยวจัดให้นะครับ เดี๋ยวช่างโก้จัดให้นะครับ หล่อแน่นอนครับคันนี้นะครับแหม่ลืมใส่ uplink นะครับ ช่างโก้ลืมใส่ uplink ให้นะครับ เดี๋ยวใส่ uplink ให้พี่ เดี๋ยวใส่ uplink ให้ นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ กับล้อตะเก่งธรรมศาสตร์คลองหลวงนะครับ นี่นะครับไม่ว่าจะเป็นแม็กยางนะครับ แม็กยางเรามีไว้ให้บริการทุกตัวทุกลายนะครับไม่ว่าจะเป็นแม็ก มีทุกตัวนะครับ แม็กทุกลายทุกตัวไม่ว่าจะเป็นกระทะเหล็กหรือว่าล้อแม็กบรรทุกเพลาลอยของ Lenso นะครับใจแอน1ใจแอน2ใจแอน3แม้กระทั่ง XL4 นะครับ นี่ครบหมดทุกลายนะครับไม่ได้ยางบรรทุกยางล้อหน้ายางล้อหลัง แล้วก็ยาง XCD นี่อันนี้ช่างกรครับ ช่างกร นั่งเหมือนจะหลับนะครับ อันนี้ครับยาง XCD ก็ยังพอมีนะครับยาง XCD ยังพอมีนะครับ14-15นะครับ ข้างในเป็น14นะครับ14แล้วมาประมาณ60กว่าเส้นนะครับ15ก็ประมาณ8-90เส้นนะครับ ท่านใดสนใจก็รีบๆเข้ามาซื้อกัน ซื้อใช้กันนะครับ นี่ครับผม ฝากไว้ด้วยครับนั่นลูกค้า อีกคันหนึ่งนะครับกำลังจอดรออยู่นะครับรถตู้ทึบนะครับเดี๋ยวเข้ามานะครับ อ่ะฝากไว้ด้วยครับกับล้อตะเก่งธรรมศาสตร์คลองหลวงสวัสดีครับ